ดูเพื่อนๆ มะปรางมะยงชิดคุณยายติดอยู่นะ ปีนี้คงได้กินเยอะอยู่จ้าเพื่อนๆจ้า ติดอยู่จ้า ติดอยู่จ้า เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ นี่จ้าเพื่อนๆ โอ้ อันนี้ก็ อันนี้ร่วงไม่ติด อันนี้ได้แน่นอน นี่ได้แน่นอนจ้ะเพื่อนๆ โอ้ นู่นก็เหมือนกัน อืม ดีใจจ้ะเพื่อน ปลูกทุกอย่างที่กินได้ กินทุกอย่างที่ปลูก โอ้โห ลูกนี้ก็ แปลกๆเลยนะ ติดติดติดค่ะ ติดเยอะพอสมควรแบบเพื่อนๆจ๋า อันนี้คือลูกไม่ติดนะคะ เนี่ยแบบนี้ไม่ติด อันนี้ติดจ้ะ ติดจ้ะ รอชิมนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า อืม ตามภาษาเนาะเพื่อนๆเนาะ อืม ได้อยู่จ้ะเพื่อนๆได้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  ปีนี้พอสมควรค่ะ นี่จ้ะ ไม่ติดก็มี ติดก็เยอะ อากาศร้อนมากเนาะ ช่วงกลางวัน ได้ไหมจ๊ะเพื่อนๆ อือหือ ดูทางนี้จ้ะเพื่อนๆจ้ะ นั่น นี่ค่ะ ไม่นานก็จะได้ชิมนะจ๊ะเพื่อนๆดู ดกอยู่เด้อ ดกอยู่เด้อ อืม นี่จ้ะ อืม ดกอยู่นะคะ โอ้ รอชิมนะจ๊ะเพื่อนๆ ยายดีใจนะปลูกแล้ว ก็ก็พอได้ผลได้ได้รับประทานนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะ อืม ดกดกดกค่ะ อืม ฟางมะยงชิดแต่บางคนเขาสุกแล้วนะ ของคุณยายออกช้าไปหน่อยนึง ก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้ในติดลูก ขอให้ติดลูกได้รับประทานเนาะ อืม โอ้โห สุดยอดเลยเพื่อนจ๋า อือ ออกดอกก็มีออกลูกเล็กก็มี โอ้โห มีหลายรุ่นเลยจ้ะ มีหลายรุ่นจ้ะเพื่อนๆรุ่นใหญ่ก็มี อืม รุ่นเล็กก็มี รุ่นใหญ่ก็มี มีหลายรุ่น ได้ชิมนะจ๊ะ ได้ชิมจ้า บางกิ่งก็ไม่ติดก็คือเขาจะร่วงไปอย่างนี้ นี่จ้ะ จะร่วง อันนี้ อันนี้ติดค่ะเพื่อนๆอืม ดีใจกับยายเด้อ ได้ชิมแท้ละจ้า มะปรางมะยงชิดนะจ้า ขอบคุณมากที่รับชมนะจ้า สวัสดีค่ะ